สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูทัวร์เอื้องหลวงนะครับเขาจะพาเราไปเที่ยวอยุธยากันด้วยรถไฟครับวันนี้ ครับปอ
อ่า
ผู้โดยสารเรา 40 คน
มันเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์ เนาะ
วันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับ จะมาดู รถไฟที่จะใช้ทำทัวร์ของเอื้องหลวงของบริษัทการบินไทยนะครับ เป็นทัวร์ไปอยุธยานะครับ แล้วก็ขากลับเนี่ยเราจะกลับมาด้วยรถไฟเที่ยวนี้นะครับ มีการเสิร์ฟบนรถไฟนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ แบ่งเป็นครัวร้อนครัวเย็นแล้วก็เป็นโซนเสิร์ฟ นะไปดูครัวร้อนกัน โอ้โหครัวร้อนนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ตอนนี้เราอยู่บนตู้ที่กำลังจะย้ายไปแพลตฟอร์มข้างๆนะครับ เราก็ ต้องมีคนสงสัยแน่ๆว่าห้องน้ำบนรถไฟเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย นี่ เฮ้ยนี่ได้กลิ่นแก๊สจริงๆนะ ไปกันเลย
แจ็ครั่ว
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะอาบน้ำได้ เตียงใหญ่เตียงใหญ่
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
ให้ห้องนอนใหญ่เวอร์
มีคาราโอเกะด้วยอ่ะ นี่มีบล็อกด้วยดูทีวี นี่อะไรนี่
อืม
โอ้